ก็นะครับสวัสดีครับทุกท่านนะฮะก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมา สาธิตการแต่งพานครูนะครับวัวธนูนพรัตน์นะฮะท่านใดที่ได้รับวัวธนูนพรัตน์ไปแล้วเนี่ยนะครับผมแนะนำให้จุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางผีปู่ผีย่าผีตาผียายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษานะครับ บ้านเรือนเราเนี่ยให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็นำวัวธนูเข้าบ้านเมื่อนำวัวธนูเข้าบ้านเนี่ย <coughs> จำเป็นต้องแต่งพานครูนะครับให้เราเตรียมพานนะฮะก็จะมีพานเปล่าหนึ่งใบนะครับในพานเนี้ยนะครับก้นพานเนี่ยให้รองด้วยข้าวสารนะครับข้าวสารข้าวเหนียวเนี่ยนะ แล้วก็มีทรายนะครับเนี่ยมีทรายนะ ทรายเนี่ยนะครับถ้าจะให้ดีนะครับให้เป็นทรายเสกนะครับแต่ถ้าหาทรายเสกไม่ได้นะครับก็เอาเป็นทรายที่เราหาได้ทรายอะไรก็ได้นะครับที่มีตามไซต์งานก่อสร้าง นะครับนะ ทรายอะไรก็ได้แล้วทีนี้นะครับเราก็นำวัวธนูของเราเนี่ยวางลงในพานนะที่รองด้วยข้าวสารและทราย นะครับทีนี้สิ่งที่ต้องเตรียมอีกก็คือเทียนเล็กนะครับเทียนเล็ก2คู่นะครับเอาเป็นเทียนแบบนี้นะเทียนเล็กๆอย่างเงี้ยสีอะไรก็ได้นะครับนะไม่จำเป็นต้องเป็นสีเหลืองนะครับสีอะไรก็ได้นะครับ2คู่ นะเราก็วางใส่ในพานขันครู นะครับวางใส่เลย แล้วก็ดอกไม้นะครับดอกไม้ขาวนะดอกไม้ขาว2คู่ นะครับนะนี่2คู่ นะอันนี้ผมจัดไว้แล้วนะครับ2คู่ ก็วางไป แล้วก็ใบหนาดนะครับใบหนาด3ใบ นะครับใบหนาด3ใบ ก็วาง เป็นการจัดพานครูนะครับหรือถ้าเราจะเรียงให้มันสวยๆก็ได้นะเรียงแบบให้มันดูดีหน่อย นะครับอาจจะวางไว้อย่างนี้นะครับก็จะสวยดี นะครับ ทีนี้ <coughs> นะครับ ในวัวธนูนพรัตน์เนี่ยผมจะแถมสายสิญจน์ไป1เส้น นะครับอันนี้เป็นสายสิญจน์มงคลนะครับสายสิญจน์มงคลที่เสกด้วยวิชาวัวนะครับ เราจะต้องทำการ นะครับเตรียมอีกอย่างหนึ่งก็คือหญ้าคานะครับหญ้าคา7ยอดนะครับหญ้าคา7ยอด หรือมากกว่า7ยอดก็ได้นะครับนะแต่ห้ามต่ำกว่า7ยอดนะครับส่วนถ้าใครหาหญ้าคาไม่ได้นะครับ ก็เอาเป็นหญ้าอะไรก็ได้ที่วัวมันกินนะครับนะหญ้าอะไรก็ได้ที่วัวมันกินนะครับแต่ถ้าจะให้ดีตามตำรับตำราครูผู้เฒ่าก็คือต้องเป็นหญ้าคานะครับหญ้าคา7ยอด หญ้าคา7ยอดหักให้ได้3พับนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดู นะ ในใบฝอยเนี่ยจะเขียนไว้ชัดเจนว่าหักให้ได้3พับนะครับนะ ทีนี้ขณะหักก็ต้องสวดคาถานะครับนะพอเราหักครั้งที่1ก็ว่าคาถา1จบ นะครับหักครั้งที่2ก็ว่าคาถา1จบนะครับหักครั้งที่3ก็ว่าคาถา1จบ เสร็จแล้วให้เราเป่าไปที่หญ้าคานะของเราทีนี้นำสายสิญจน์นะครับสายสิญจน์หรือด้ายมงคลที่ผมแถมไปให้เนี่ยนะครับพัน นะครับพันหญ้าคาไว้ขณะพันก็สวดคาถานะครับค่อยๆสวดไม่ต้องรีบนะฮะสวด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 ไปนะสวดคาถาไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุดได้ที่ผมให้ไปนี้ นะครับทีนี้เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ วางใส่พาน วัวธนูนะครับ วางใส่พานวัวธนูนพรัตน์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องมีนะครับก็คือน้ำเปล่า1แก้วผมแนะนำให้ใช้แก้วเป๊กนะครับจะได้วางใส่ในพานได้ง่าย นะครับแล้วก็เราก็เทน้ำใส่ นะทีนี้เราก็ทำการสวดคาถานะครับปลุกวัวธนูนะครับสวดเนี่ยนะฮะสวดจนสาแก่ใจนะครับคำว่าสวดจนสาแก่ใจนี่คือสวดจนกว่าเราจะพอใจนะฮะสวดไปเรื่อยๆนะครับสวดกี่จบก็ได้แล้วแต่นะครับพอเราสวดจนสาแก่ใจเราอาจจะสวดสัก9 3จบ7จบ9จบหรือบางคนมีเวลาก็108จบหรือสวดเท่าไหร่ก็ได้ครับไม่จำกัด นะครับทีนี้ เราก็ทำการบอกว่านะวัวธนูลูกนะมากินหญ้ากินน้ำนะลูกนะแค่นั้นเองนะครับแล้วพอเราพูดจบปุ๊บเราก็เอาพานวัวธนูเนี่ย นะไปวางไว้ในที่ที่เหมาะสมนะครับห้ามสูงกว่าพระห้ามต่ำกว่าเอวนะครับวางไว้ในที่ที่เหมาะสมแล้วก็ทุกๆวันอังคารนะครับให้ทำการเปลี่ยนขันครูนะครับก็คือทุกๆวันอังคารเนี่ยเราต้องทำการเลี้ยงวัวธนูนั่นเองนะทีนี้เวลาเราเปลี่ยนเนี่ย เราก็จะเอาออกก็คือจะมีการเปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนหญ้า เปลี่ยนดอกไม้ นะครับแล้วก็ เปลี่ยน ใบหนาดนะครับ นะส่วนเทียนนี่เราก็ไว้เหมือนเดิม นะครับเทียนนี่เราไว้เหมือนเดิม แล้วเราก็ทำตามขั้นตอนเดิมเลยนะครับก็คือ เปลี่ยน ดอกไม้ก็เอาดอกไม้วางเอาใบหนาดวางนะครับ เปลี่ยนหญ้าแล้วก็ทำการหักแล้วก็ทุกครั้งที่หักหญ้า3พับเนี่ยก็ต้องสวดคาถาเสร็จแล้วก็ใช้ด้ายมงคลพันเนี่ยก็สวดคาถาแล้วก็ทำการปลุกเรียกเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนตอนที่เราเอาเข้าบ้านครั้งแรกนะครับทำแบบนี้ทุกๆวันอังคารนะครับสำหรับท่านใดที่จะเลี้ยงวัวธนูนพรัตน์นะครับ ก็นั่นแหละเป็นขั้นตอนนะฮะเป็นขั้นตอนสำหรับท่านใดที่ ไม่เข้าใจนะครับอ่านใบฝอยแล้ว <laughs> ไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ดูเอานะครับดูเอา นะแล้วก็นำไป ปฏิบัติตามได้เลยนะครับทำตามได้เลยเนาะโอเคครับสวัสดีครับ